พระอรหันต์จริงๆนะ ผู้ที่ท่านหลงผิดกันแล้วไปเถอะท่านก็พูดไปพูดมาผิด อาตมาก็ไม่พูดถึงคนที่ผิดละ เพราะว่าคนที่ผิดก็ผิดไปหลากหลายได้ แต่ถ้าคนที่ถูกคนที่เป็นอรหันต์จริง คนที่เป็นอรหันต์จริงนั้นต้องรู้จักจิตเจตสิกรูปนิพพานของตนเองใช่ไหม พระอรหันต์ต้องรู้จิตเจตสิกรูปนิพพานของตนเอง นะ รู้ กายเวทนาจิตธรรม แท้จริง โดยเฉพาะเวทนา108โดยเฉพาะเวทนา108เวทนา108เนี่ย เป็นจุดสำคัญมากเลยตรงเคหสิตเวทนา18กับเนคขมสิตเวทนา18นะ ท่านเรียกว่าอะไรลืมบัญญัติ
มโนปวิจาร
มโนปวิจาร 18มโนป
นะ
มโนปวิจาร
วิจาร 18
มโนปวิจาร18พฤติกรรมของมโน พฤติกรรมของอาการของจิต18อย่าง อัน18อย่างเคหสิตะเวทนา เวทนาที่ อารมณ์หรือความรู้สึกที่มันเป็นโลกีอยู่ เป็นโลกโลก18เมื่อมาผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วรู้เวทนาในเวทนาแล้วเรียนรู้ ปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าอย่าง มีสมาธิฐิ มีสมาธิฐิคือ แยก มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ แยกจิต แยกกิเลสได้ ว่าจิตมีอาการกิเลส หรือมีเวทนาที่ปรุงแต่งด้วยกิเลสเป็นเหตุ ก็แยก เวทนาเกที่เวทนาที่ปรุงแต่งด้วยกิเลส ออกมาได้ และก็ค้นหาว่าเหตุอะไรมันปรุงแต่งเป็นรสสุขรสทุกข์ ปรุงแต่งเป็นรสสุขรสทุกข์นี่เป็นกิเลสอยู่ ก็จับได้ว่าโอ้มีผัสสะมีตัณหาหรืออุปทานเป็นเหตุ เกิดอายตนะเกิดมีนามรูปเกิด มาจากวิญญาณ เป็นมาจากสังขารนี่เองมันปรุงแต่งกันอยู่โดยมีกิเลสเข้าไปร่วมปรุงแต่ง ด้วยอวิชชา พอเริ่มศึกษาก็เริ่มมีวิชา มีวิปัสสนาญาณแยกแยะได้เห็นจริงสัมผัสอาการกิเลส สัมผัสอาการจิตแยกจิตแยกกิเลสได้ นี่อาตมาอธิบายสรุปนะแยกกิเลสได้ก็เห็นกามวิตกแยกนี่มันมีกามมาผสมปรุงแต่ง นี่มันมีพยาบาทมาผสมปรุงแต่ง มันก็เป็นความโกรธความไม่ชอบใจมาเป็นกามมันก็เป็นความชอบใจดูดดึง ก็ชัดเจนในตัวเหตุ ก็พิจารณาตัวเหตุ อ๋อ เองตัวการมาเล่นงานคนโง่ อวิชชาขณะนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับมารมาร ฉันรู้แกแล้วแกมาสร้างโครงบ้านฉันมาตั้งนานแล้วฉันรื้อหมดแล้วเรือนยอดของแกหมดเลย แต่ทีนี้เรายังไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าฉันเห็นแล้วละโครงเนี่ยกำลังจะรื้อแล้วนะรื้อนะทีนี้ เป็นผู้รู้ก็ต้องเริ่มรื้อนะ อาตมาอธิบายนี่มันยิ่งกว่าฉายหนังช้า32 เฟรม32 เฟรมต่อวินาที ธรรมดาเขา16 เฟรมต่อวินาทีนี่32 เฟรมเลยนะ ช้า นะหรือจะเอา64 เฟรม <laughs> เอาช้ากว่านี้ก็ได้นะ ต่อให้เห็นช้าหนืดหนืดไปเลยนะ เพราะงั้นพอเราอ่านจิตอ่านเวทนาแยกตรรกะวิตกะสังกัปปะนี่ออก แยกกิเลสออกเป็นเหตุที่มาทำให้กิเลสมาทำให้จิตของเราเนี่ยมัน กลายไปเป็นเทวดาไปเป็นมารเป็นผีอะไรอยู่นั่น ก็ รู้จุดสำคัญคือต้องเข้าใจด้วยปัญญาอันยิ่ง ปัญญาอันยิ่งเห็นอะไรเห็นความไม่เที่ยงของจิต เห็นว่ามันเป็นเหตุให้ทุกข์นะแล้วก็คือเป็นเหตุให้หลงสุขตัวนี้แหละมันเป็นสุขนั่นแหละมันหลงเป็นสุข มันมีวิปลาส เห็นทุกข์เป็นสุข ที่จริงมันตัวทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปจัดการตัวนี้หมดแล้วก็จบ นะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเองมันแหลมหน้า เองเป็นตัวเหตุตัวการเลยตัวการเป็นเหตุแห่งทุกข์ จริงๆเองไม่มีตัวไม่มีตนหรอก อย่ามาหลอกซะให้ยากเลยปัญญาจะค่อยๆขึ้นค่อยๆเข้าใจพิจารณาเห็นของจริงว่า กระทบมะขามนี่แหละโอ้ยมันจะกินไว้ <laughs> น่าเจี๊ยะไม่ไป ทำอะไรนะเมื่อกี้ว่า แช่เอฟ แช่อิ่มมา สวยๆโอ้โหนะ ช่ำๆแช่อิ่มมาช่ำๆเลยนี่กรอบๆด้วยนะเนื้อก็เยอะๆงี้นะ โอ้โหปอกเปลือกออกแล้วแต่เถือเนื้อ คร่ำหวานฉ่ำมีเปรี้ยวผสมหวานโอ้โหอย่าบอกใครเชียวแต่บอกไปแล้วขออภัย อย่าบอกใครเชียว โอ้โห มันก็ไปใหญ่เลยฟุ้งไปสู่สวรรค์วิมานนะเด็ดอร่อย เองอย่ามาหลอกข้าข้าเคยหลงสวรรค์วิมานสวรรค์ไม่มีจริงหรอก มันมีแต่นรกที่ไปหลงมันอร่อยนี่แหละเป็นตัวจริงอย่ามันหลอก เพราะเรารู้จักเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็รู้ตัวว่าไม่จริงปัญญาที่มันชัดจะว่า จริงๆมันไม่มีสภาวะพวกนี้ มันเป็นเครื่องปรุงแต่งระหว่างอุปาทานหรือตัณหาโง่ๆอวิชชา พอเราเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดความรู้เท่าทัน คุณพิจารณาทุกทีที่กระทบสัมผัส โภชเนมัตตัญญุตา กระทบสัมผัสสิ่งที่กินที่ใช้ตลอดเวลาเนี่ยนี่เอายกตัวอย่างสิ่งที่กินคือมะขามนี่ นิดเดียวเรื่องอื่นๆทั้งนั้นน่ะ นะกินหมากนี่เป็นต้นเนี่ย ไปถามมหาบัวเลยเถอะ กินงับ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 นี่เคยพิจารณามั้งเปล่าติดอยู่นั่นแหละ ทั้งที่มันไม่เป็นอะไรเลยจะบอกว่ายาก็ไม่รู้รักษาโรคอะไรโรครักษาโรคตลอดจนตายก็ยังกินอยู่ไม่หายเลย
ยาเขากินไม่ได้กินประจำ
แล้วก็มาทำไมไม่ไปฉีดคีโมมั่งแล้วกินหมากอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันยิ่งกับมะเร็งอ่ะ
ปกติเขายาแค่กินแค่โรคหายก็เลิกไง เขาไม่ได้กินเป็นชีวิต
คือพูดไปพูดไปกลบเกลื่อนเพราะว่าตัวเอง ติด อาตมาเคยพูดแล้วมหาบัวนี่ ถ้าจะพูดจริงๆแล้วเนี่ยแม้พูดไปแล้วก็เลยจะหาว่าอาตมาไปว่าแล้วมันจะปรับอาบัติอาตมาง่ายๆคือพูดจริงเหมือนคนมหาบัวเนี่ยถือว่าจะเป็นปาราชิกก็ได้ คือ ตัวเองรู้ทั้งรู้นะว่าตัวเองโกหกว่ากินหมากกินพลูเนี่ยมันของเสพติด แต่ไปโกหกคนว่าไม่ใช่ของเสพติด โกหกทั้งที่รู้ไม่ใช่ของเสพติดเป็นของเสพติดและตนก็ติดจนเป็นของเสพติด เนี่ยมหาบัวเพราะเคยเลิกเคยพยายามเลิกเลิกไม่ไปเลิกแล้วกลับมากินนี่ ก็เลยมากลบเกลื่อนมาเลย นะ เลยไม่รู้จะทำไงแล้วมันติดมันรู้แล้วมันเลิกไม่ได้ก็กินแต่ละก็กลบเกลื่อนเลยว่าเป็น ไม่ใช่ของเสพติดแล้วก็เป็นพระอรหันต์เลยอะไรเป็นผู้ที่ไม่เกิดอีกแล้วอะไรอะไรก็ว่ากันไป อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเห็นแล้วอาตมาก็มันเสื่อมหนักนะศาสนาพุทธมันเสื่อมหนัก นะจนกระทั่งหลงกัน หลงหลอกกัน เป็นพระที่ไม่ใช่พระที่จะไอ้นั่นแล้วก็เป็นพระเข้าใจว่าน่าเคารพนับถือบูชา ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงน่าสงสารจริงๆเลยนับถือกันหมดทุกระดับกัน ซึ่งก็โอ้โหไม่รู้จะทำไงเพราะมันไม่เข้าใจผู้รู้ ไม่มาบอกและผู้รู้ก็อย่างอาตมามารู้ไปผู้รู้เนี่ยมาบอกอาตมาก็ไม่มีเครดิตทางสังคม แต่อาตมามีแต่ความจริง พูดด้วยความจริงความจริงใจ ความปรารถนาดีจริงๆเลย แต่ผู้ที่ตั้งใจฟังไม่อคติ แสวงหาจริงๆตั้งใจฟังก็จะเกิดสุดสู้สั่งละปเตปัญญังจะเกิดปัญญาฟังด้วยดีจะได้ปัญญาได้ความเข้าใจทุกทีทุกทีไปแหละ ตั้งใจเปิดใจฟังอาตมาไปเรื่อยจะได้รับฟังชัดเจนฟังไปเรื่อยๆอาตมาอธิบายละเอียดละออไปเรื่อยๆด้วยความภาคเพียรที่อาตมาจะต้องภาคเพียรอธิบาย ขออธิบายใน ศีลจรณะ15ของพระเจ้าเนี่ยต่อไปเป็นเนื้อหาวิชาการ เป็นเนื้อหาวิชาการใช่ไหม
ครับ
อีก10 นาที กับ43 วิ 42 วิแล้วพูดไปกันเดียวเดิมเรื่อยหมดเวลาเนี่ยมันไม่